มาแล้วค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงวันที่ 21 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคมนะคะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ตัวตนของคุณจะเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เก่งนะคะหาเงินเก่ง อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนะคะ เป็นไพ่ของผู้หญิงที่ เก่งรอบด้านนั่นเองนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่2ของคุณนะคะ จะเป็นไพ่ สี่ไม้เท้านะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ทั่วไปนะคะ ที่ผ่านมาแล้วค่อนข้างจะดีพอสมควรนะคะสำหรับความสัมพันธ์ ของคุณกับคนคุยนะคะ สำหรับคนที่คุยมานานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มมั่นคงขึ้น เรียกว่าก่อตัวขึ้นนะคะ เป็นเรื่องดีๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นเริ่มมั่นคงและเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนไพ่ในตำแหน่งที่3ของคุณจะเป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของความ ขัดแย้งนะคะ ความดื้อดึงหรือว่า เอาแต่ใจคิดการใหญ่เกินตัวนะคะ ตัวนี้ต้องระวังนะคะ ระวังความคิดของเราด้วยนะคะ ที่จะแบบทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่4ของคุณนะคะ ที่อยู่ข้างหลังนั้นจะเป็นไพ่ของ คนที่คุยกับคุณนี่แหละค่ะ สถานะของเขาก็คือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ ไพ่ใบที่6นะคะ มันหมายถึง ถึงแม้คุณจะแต่ใจถึงแม้คุณจะ วีนเหวี่ยงยังไงอ่ะ เขาก็มีความอดทนสูงแล้วก็พยายามรอนะคะ รอที่จะให้คุณแบบ อารมณ์ดีหรือว่ามีความเป็นความใจเย็นสูงนะคะอดทน เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะจะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงกว่าที่จะประสบความสำเร็จหรือว่ากว่าที่แบบว่า จะมีความสุข จะมีเรื่องต่างๆลงตัวนะคะมันต้องใช้เวลานะคะตัวนี้ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่5ของคุณจะเป็น The Star นะคะ The Star จะเป็นเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมานั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะแบบว่า ราบเรียบและค่อนข้างจะมีความสุขสันโดษนะคะ เป็น เรื่องราวที่ คุณกับเขานะคะ อาจจะมีเวลาไปพักผ่อนตากอากาศร่วมกัน มีเวลาผ่อนคลายร่วมกันนั่นเองนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ 6 นะคะ จะเป็นไพ่2ดาบนะคะ ตัวนี้ต้องระวังนะคะ เรื่องการทะเลาะ จุกจิกเล็กๆน้อยๆซึ่งจะทำให้คุณสองคนมีปัญหากันในอนาคตนะคะ เป็นไพ่ของ การทะเลาะเบาะแว้งกัน การไม่ลงรอยกัน แล้วก็เรียกว่าแบบ ต่างคนต่างไฟกันนะคะ ตัวนี้ต้องระวังนะคะ เป็นไพ่ที่แบบว่าต่างคนต่างไม่ยอมกัน หรือว่าความคิดเห็น ขัดแย้งกันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ 7 นะคะ จะเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของ ลักษณะของคนที่มีความ จริงจังนะคะ แล้วก็แบบ ตั้งใจทำอะไรแน่วแน่แล้วต้องทำให้ได้นะคะ เป็นไพ่ขึ้นในตำแหน่งของตัวปัญหา คือหรือว่า วิธีการไพ่ ที่จะให้คำแนะนำนะ เป็นตำแหน่งที่ให้คำแนะนำ ก็คือ ให้คุณมองไปที่เป้าหมายของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พยายาม ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ไปตลอดรอดฝั่งให้ได้นั่นเองนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ 8 นะคะ เป็นไพ่ที่ สนับสนุนหรือว่าสนับสนุนเจ้าชะตา สิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนเจ้าชะตานั่นเองนะคะ เป็นไพ่ Ace of Wands นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีด้วยนะคะตัวเนี้ย เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ของ การเริ่มต้นใหม่ๆ หรือว่าเป็น ลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันงอกเงยขึ้นนะคะ เรียกว่า ในเดือนนี้ของคนลัคนาราศีกรกฎ ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ไพ่แวดล้อมก็ดีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าอีกในหนึ่งสำหรับคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็หมายความว่าถ้าคนที่เขาเข้ามาแล้วแบบ เข้ามาใหม่ๆเงี้ยค่ะ คุณยัง รู้สึกว่าเขาแบบไม่ใช่ ไม่ตรงใจหรือว่ายังมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่ ไพ่แนะนำว่าให้คุณลองคุยไปก่อนนะคะ ค่อยๆปรับตัวนะคะ อนาคตแล้วน่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ 9 นะคะ เป็นความคิดภายในจิตใจของคุณเป็นไพ่ Justice นะคะ ไพ่ Justice มันหมายถึงว่าลึกๆแล้วนะคะ คุณก็ต้องการให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดำเนินไปแบบถูกทำนองคองธรรมนะคะ และไปถึงเป้าหมายก็คือว่าอยากให้ ทุกอย่างนะคะ อยู่ในเรื่องของ ความถูกต้องเดินทางไปถึงเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานนั่นเองนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ ก็ เป็นไพ่ที่ดีเหมือนกันนะคะ ถึงแม้อุปสรรคจะเยอะนิดนึง ไพ่เจ็ดไม้เท้าหมายถึงไพ่ของการต่อสู้ กับอุปสรรคและปัญหานะคะ ถึงแม้ว่า ศัตรูหรือว่าอุปสรรคปัญหามากมายจะเกิดขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณมีความอดทนและคุณมีความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจะประสบความสำเร็จ และได้รับชัยชนะนะคะ หากเป็นคนคุยที่ยัง มีปัญหากันอยู่ทะเลาะกันบ่อย พยายามปรับตัวเองนะคะ ปรับตัวเอง แล้วค่อยปรับจูนเข้าหากันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นและประสบความสำเร็จด้วยนะคะ นี่ก็เป็นไพ่คำทำนายของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงระยะ เวลาสั้นๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ